สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้เราจะมีวิธีทอดปลาส้ม ไม่ให้ติดกระทะโดยที่ไม่ได้ใช้แป้งทาที่ตัวปลานะคะ เราจะนำปลาส้มที่เราทำไว้ออกมาจากทัปเปอร์แวร์นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเอาข้าวข้าวเหนียวที่มันติดอยู่ตามตัวปลาออกให้หมด หรือถ้าใครชอบข้าวก็ยัดเข้าไปในท้องปลาได้เลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองตัวเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัด เราก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รีบๆคนให้แป้งมันกระจายตัว ให้หมดไม่ให้มีเม็ด ไม่ให้เป็นเม็ดเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆจนมันละลาย เข้ากับน้ำมัน เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วเราก็นำปลาส้ม ด้านที่ไม่ผ่าท้องนะคะ ลงไปค่ะ กันไม่ให้ข้าวเหนียวมันหลุดออกมานะคะ เราจะทอดไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลับบ่อยนะคะ คิดว่ามันนานพอสมควร แล้วก็กลับด้าน มันก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทอดต่อด้านนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ พอคิดว่ามันนานพอสมควรเราก็จะกลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็ทอดต่อไปอีก พอคิดว่ามันเหลืองแล้วเราก็กลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ปลาของเราก็เหลืองสวยทั้งสองด้าน แล้วก็สุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นไปพักไว้นะคะ ในตะแกรงเพื่อให้น้ำมันมันหยดออกค่ะ ส่วนน้ำมันที่เหลือถ้าเราจะทอดอีกตัวหนึ่งต่อ เราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้มันละลายดีเช่นกันค่ะ แล้วก็นำปลาอีกตัวหนึ่งลงไปทอดได้เลยนะคะ ทอดปลาส้มวิธีนี้ ปลาส้มเราจะไม่มีแป้งติดที่ตัวปลานะคะ จะน่าทานมากๆค่ะ จากนั้นเราก็จัดจานให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟค่ะ
หากชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องกับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ